ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกระเป๋าใบใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Coccinelle นะคะ เป็นรุ่น Thailand Special Edition ขายเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นเลย ว่าเราไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาเบิกตัวกันเลยดีกว่า ขอเชิญน้อง Coccinelle มาเลยค่ะ ปิงอยู่ตรงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือกระเป๋า Coccinelle รุ่น Beat Dieci นะคะ Beat ก็เหมือน beat ในจังหวะที่เป็นดนตรี Dieci ก็คือ 10 ในภาษาอิตาเลียน เป็นรุ่นใหม่และเป็น Thailand Special Edition เพื่อฉลองครบรอบ 10 ปี Coccinelle ในประเทศไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนางมาพร้อมความพิเศษหลาย ๆ อย่างมาก แต่ก่อนอื่นเราขออนุญาตให้ดูรูปโฉมภายนอกก่อนนะคะ อันนี้สีที่อยู่ในมือจีจี้เลยนะคะ ชื่อสีว่ามาซาล่าเป็นสีแบบแดงอมน้ำตาล หรือจะเรียกว่าน้ำตาลอมแดงก็ได้แต่จริงๆแล้วนางเป็นสีแดงนะคะ จะเป็นแดงแบบหม่นๆนิดนึงตุ่นๆนิดนึง ซึ่งเข้าได้กับเสื้อผ้าหลายสีมาก แล้วก็จริงๆแล้วนางมีอีก 3 สีนะคะ จะเป็นสีนัวนะคะ ก็คือสีดำสี taupe นะคะ ก็คือสีออกแบบเทาๆหน่อย แล้วก็สีมาซาล่านะคะ ก็คือสีแดงแบบนี้นะคะ งานหนังคือเป็นสไตล์แบบหนัง full grain เห็น grain หนังปะเป็นสไตล์ camera bag แต่ไม่ได้เป็น camera ธรรมดา เพราะว่าข้างหน้านั้นนางมีช่อง pouch แบบว่าเอาไว้ใส่มือถือใส่อะไรได้เต็มที่มากๆเลย เปิดมา lining ก็ยังเป็นหนังอยู่นะจ๊ะ แล้วดูข้างในฝั่งนี้ก็เป็นหนังค่ะ ตรงนี้เป็นเหมือนแบบสเวตนิดนึง แกเลยค่ะ ตัว padlock ข้างหน้าของเขาตรงนี้นะคะ มี inspiration มาจาก pick กีตาร์เป็นส่วนที่ให้ความรู้สึกถึงคำว่า beat ไง ถึงความเป็นดนตรีอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกระเป๋าทรง cross body อยู่แล้วนะคะ มันก็คือมาพร้อมกับความลุย ความทะมัดทะแมง ความเป็น everyday bag และทุกคนสังเกตได้ว่าจีจี้ถือมือเดียวมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะ เฮ้ยไม่เมื่อยแขนไม่สั่นไม่อะไรเลย คือน้ำหนักเบาใช้ได้เลยนะ หลังจากให้ดูรูปโฉมนะคะ ด้านหน้าให้ดูด้านข้างบ้างนะคะ อันนี้นะคะถือว่าเป็นกระเป๋ามีทรงใบหนึ่งเลย แต่ว่าหนังเนี่ยคือนุ่มมาก เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะมีความ flexible ได้ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าสะพายปุ๊บแล้วโอ้โหจะเป็นกล่อง boxy ขนาดนั้นเนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นเป็นงานหนังนั่นแหละ อันนี้หัวซิปนะคะ นี่โลโก้ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูโลโก้ Coccinelle เห็นไหมแกงานดีพรีเมียมแล้วราคาน่ารักมากนะคะ ขออนุญาตให้ดูด้านในนิดนึง เพราะว่าความพิเศษของเขามันคือตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู นี่ เปิดมาปุ๊บ และสิ่งแรกนะคะที่เราจะได้เจอก็คือ สายกระเป๋าค่ะ นี่ ซึ่งปกตินะคะรุ่น Beat อะมีขายอยู่แล้วนะคะในร้าน Coccinelle แต่สำหรับ Thailand Special Edition หรือ Beat Dieci อันนี้นะ ความพิเศษแรกเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ดูหนึ่งเลย มาพร้อมสายที่ถอดได้ และเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมการที่สายถอดได้ถึงมีความพิเศษ สายของเขาก็คือจะเป็นสีเดียวกันกับตัวกระเป๋าเลย สบาย match ง่ายไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็นี่ขออนุญาตให้ดูฮาร์ดแวร์นิดนึงคุณโลโก้โลโก้ เห็นไหมคะฮาร์ดแวร์ นี่นะ สวย ๆ แล้วรูใหญ่เชียสายปรับระดับได้นะคะ หลายหลายรูมาก นี่ด้านหลังหมุดดูสิฮาร์ดแวร์สีทองเฉดเดียวกัน ทั้งรูคล้อง ทั้งตัวหมุด ทั้งตัวโลโก้ตรงนี้นะคะ ไม่พอ pick กีตาร์ด้านหน้าจ้า pick กีตาร์ก็ยังเฉดเดียวกันอีก แล้วไม่ใช่แค่ pick กีตาร์หรือฮาร์ดแวร์ทองนะ โลโก้ตรงนี้ก็เฉดเดียวกัน แล้วไม่ใช่แค่นั้น เล็บดิฉัน <laughs> เล็บดิฉันก็ยังจะอุตส่าห์ไป Beat Dieci กับเขาอ่ะเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู นี่นี่ใส่ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ข้างในเขาไม่ได้มีแค่นี้ไง ประเด็นความแซ่บแล้วก็top secret มันอยู่ตรงนี้ นี่จ้า นี่เลยก็คือตัวสายผ้า Thailand Special Edition Removable Strap นะคะ ชื่อยาวมาก เป็นสายผ้าที่เขาให้มาพร้อมกับกระเป๋าเลย สายผ้าอันนี้เป็นสีเดียวกับกระเป๋าเช่นเดียวกันสวยมากแล้วน่ารักมาก เป็นสไตล์แบบสายกีตาร์จ้า คือเขาให้มาด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระเป๋า 3 สีทั้งสีนัว สี taupe นะคะ และสีมาซาล่าได้เหมือนกันหมดสำหรับสีมาซาล่านะคะ สายเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นี่ และตัวล็อกข้างหน้านะคะ ก็คือจะเป็นแบบเดียวกันเลย สามารถใส่ได้แบบเดียวกัน แล้วตรงนี้เขาก็คือจะหุ้มหนังสวยมาก แล้วเป็นหนังเดียวสีเดียวเฉดเดียวกันกับกระเป๋าเลย แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่แบบขยับ adjust กระเป๋า จะเป็นgold hardware นะคะ ที่เป็นเฉดเดียวกันกับกระเป๋านั่นเอง สายเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ย คือถ้าซื้อแยกนะสายเดียวๆ4,000นะ แต่อันเนี้ยคือมาพร้อมกันเลย เท่ากับว่าซื้อกระเป๋ารุ่น Beat Dieci ตัวนี้นะคะ ได้ไปเลยพร้อมกัน 2 สาย ช่วงไหนเรารู้สึกว่าเราอยากไปขึ้นดอยแอวเหนือเนี้ยได้อันเนี้ยโอ้โหข้าวนะคะ หรือว่าไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเงี้ยต่างประเทศในช่วงที่เดินทางได้ คือสามารถแบบวันช้อปปิ้งอยากจะ relax หรืออะไรอย่างงี้นะคะ เราใช้แบบเป็นสายผ้าแบบนี้ และช่วงไหนที่เราไปทำงานรู้สึกว่าอยากจะได้ลุคที่ดูแบบ sleek หน่อย ดู sophisticate หน่อยดูมินิมอลหน่อยอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้ตัวที่เป็นสายหนังตัวคลาสสิกของเขา ก็ย่อมได้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูข้างใน lining อย่างเงี้ยข้างในเป็นผ้าสีชมพู แล้วก็มีไอตัวโลโก้ที่เป็นเนี่ยวงกลมสีชมพูแบบนี้เห็นปะข้างในก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ คือบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสาวเท่ สาวหวาน สาว working woman สาว strong อะไรยังไงนะคะ ขอให้ได้ลองพูดเลยว่ามันเข้าด้วยกันได้หมดจริงๆ แป๊บหนึ่งไหนๆก็ไหนๆ ขออนุญาตใส่สายผ้าให้ดูนะคะ นี่ แล้วแบบใส่ง่ายมาก นี่นะคะ เนี่ยเห็นปะเสร็จแล้วก็ได้อีกลุคขึ้นมาสวยเลยเท่เลยพร้อมไป music fest ทันที อันนี้ก็คือจะมีความแบบลุยขึ้น ดูมีความทะมัดทะแมงช้อปปิ้งมากขึ้น แค่พาดกับตัวอย่างเงี้ยพาดไหล่พาดตัว ดูดิ สวยเนาะเหมือนแบบใส่สายสะพาย เห็นปะ โอเคและแล้วไม่รอช้าตามธรรมเนียมของเรานะคะ ก็ต้องลองใส่ของให้ดูนะคะ ทดสอบความจุของน้องนะคะ ก่อนอื่นตัว pouch ข้างหน้าเลย เราอาจจะใส่พวกกระเป๋า card holder ก็ได้หรือมือถือก็ได้แต่ถ้าเป็นจีจี้อาจจะใส่มือถือไปเลยนะคะ หรือว่าจะใส่อย่างที่บอกบัตรกุญแจรถอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่โทรศัพท์ให้ดูนะคะ อันนี้ปึ๊บ เฮ้ยเกินคำว่าพอดีคือเหลือๆสมมติเราลองใส่ card holder ได้ไหม card holder อันนี้ก็ของ Coccinelle เหมือนกันนะ เป็นหนัง full grain เหมือนกันเลยสีสวยมาก เนี่ยเห็นปะใส่ไปยังเหลือๆเลยอะ่ะ คือเฉพาะแบบช่องหน้านะ ใส่แบบมือถือเครื่องหนึ่งกับ card holder อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือแบบว่าชิลๆกรุบๆ แล้วคือข้างหน้าก็ไม่ได้บวมด้วย เห็นป่ะหน้าท้องก็ไม่ได้บวมด้วย หลังจากที่ใส่ช่องข้างหน้าไปแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเปิดเฟสใหญ่นะคะ ห้องตรงกลาง อันนี้เป็นป้ายนะ อันนี้เป็นป้ายทุกคนอย่าตกใจ มาเดี๋ยวจะลองดูว่าใส่อะไรได้บ้าง กล้อง กล้องอยู่ไหนอะขอกล้องหน่อย ไหนๆก็ขึ้นชื่อว่า Camera Bag อยู่แล้วใช่ไหมเราลองใส่กล้องดูไหม กล้องค่ะ กล้องตัวนี้ไม่เล็กนะนางใหญ่อยู่นะ ได้มะ ได้แบบเหลือๆเลยใส่วางนอนอ่ะเนี่ยแล้วยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมาก นี่คือใส่กล้องไปพร้อมสายนะใส่ได้เลย จากนั้นใส่ตลับแป้ง น้ำหอม ลิปสติก นี่คือใส่แบบไม่มีหลักการนะ ใส่แบบยัดๆลงไปเลยนะ เพราะว่าในชีวิตจริงเราก็จะอย่างนี้ เฮ้ยมันจุมากอะ่ะ พอเราใส่อะไรไปของมันเรียงตั้งตัวขึ้นมาเองดูดิเห็นปะลิปสติกอีกแท่งอะไหนๆก็ไหนๆ เจลล้างมือ ยังเหลือ ใส่ได้อีก นี่คือจะทดสอบความจุนะ แต่จริงๆ แล้วในชีวิตจริงคนอาจจะไม่ได้แบกเยอะขนาดนั้น กุญแจรถ หมดแล้ว สุดท้ายท้ายสุดแว่นตา ใส่ได้จริงๆเลยอะใส่ได้ ใส่ได้จริงๆทุกคน นี่คือแบบใส่ได้คือครบหมดนั้นเลยนะคะ จุมาก แล้วกระเป๋าไม่มีความเสียทรงเลย หอบเก่งจุเยอะขนาดนี้ โอ้โห พร้อมไป music fest เต็มที่อะกระเตงขนาดนี้นี่คือเต้นได้ถึงตี 5พูดเลย คนอื่นอาจจะแบบเต้นๆ อุ๊ยทำไมแบบของไหล แต่นี่ไม่ <laughs> นี่ไม่หันมาดูข้างหลังนะคะ อาจจะเห็นขนาดที่ชัดเจนขึ้น แล้วกระเป๋าเป็นทรงนิ่มเพื่อนๆจับดูแล้วแบบเฮ้ยนางมีความยวบความบุ๋มอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเพราะมันเป็นเพราะว่าหนังของเขามีความนุ่มนะคะ เนี่ยให้ดูจากข้างหลังเนี่ยเราว่าใส่ขวดน้ำขวดเล็กได้นะ เออเราว่าได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นคือไปกับคุณได้ทุกที่มากๆ โดยที่แบบดูไม่ออกเลยว่าเนี่ยคือยัดมากลมเป็นลูกรักบี้ <laughs> นึกออกมา เก๋มากนะคะ และที่สำคัญกระเป๋า Coccinelle รุ่น Beat Dieci Thailand Special Edition ตัวนี้ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 15,900 บาทเท่านั้น เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่ราคากำลังดีมาก ๆ เราได้ทั้งความ luxury ความ smart ความ casual ความ sophisticated และเราได้งานหนังที่เป็นพรีเมียม Italian made ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังสนใจอยากจะหากระเป๋า everyday bag ใบใหม่สักใบหนึ่งที่มีความทนทานน้ำหนักเบาและขอเป็นหนังราคาไม่เกิน 20,000 ราคาแบบกลางๆ ใช้ได้เข้าได้กับทุกลุค ลองค่ะน้อง Beat Dieci ตัวนี้นะคะ พูดเลยว่าคือแซบแล้วคือเราสามารถแบบใส่ได้แม้กระทั่งชุดทะมัดทะแมงก็ได้ หรืออยากจะใส่ชุดสูทชุด formal ชุดแบบชุดทำงานก็ได้นะคะ ลองไปสะพายกันได้นะคะ ที่ช็อป Coccinelle ทุกสาขา หรือถ้ารอไม่ไหวสามารถสั่งทางไลน์ได้ด้วยนะคะ ทาง Line Official ของทางแบรนด์เลยก็คือ @coccinelleThailand นะคะ เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ใน description เลยได้ไม่ต้องพิมพ์เอง และที่สำคัญที่สุดผ่อนชำระได้ด้วยจ้า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเห็นไหมสบายในสบายในสบายไปอีก โอเคค่ะ เร็วๆนี้เราจะพาไปดูอะไรยังไงก็โปรดติดตามนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะดูอะไรเป็นพิเศษเมื่อโทรศัพท์ดัง นะคะ <laughs> เห็นไหมโทรศัพท์ก็หยิบง่าย เวลาโทรศัพท์ดังก็หยิบง่ายมาก <laughs> นะคะ จริงๆตรงนี้นะคะ หรือว่าอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็ request มาได้เช่นเคยค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ